<laughs> เสื้อทำไมเดี๋ยวนี้เลย <laughs> น่าเกลียดทำไม สลัดทำไมเลย ไม่ผ่านนะลูก ไม่โนโน ทำไม เสื้อไหม เอาชายเอาชายจับชาย โอเค เฉียบอะไรเราไม่เฉียบเลยเป็นไงร้อนไหม น่ารู้ซะบ้างกว่าจะได้ตังค์ เคลียร์ยัง
ให้ตังค์เลย
กี่บาท
หนึ่งร้อย
ไม่ได้กี่บาท
ยี่สิบยี่สิบอ่ะ